MCC Steel Pipe จำกัด หนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมท่อเหล็กของคนไทย ด้วยประสบการณ์ด้านการผลิต และตัวแทนจำหน่ายท่อเหล็กคุณภาพสูง ได้ดำเนินการผลิตท่อเหล็กกล้า ภายใต้แบรนด์ SPS ท่อเหล็ก SPS Steel Pipe นั้นเป็นที่ยอมรับในอุตสาหกรรมท่อเหล็กไทย ถึงคุณภาพ มาตรฐาน การผลิตท่อเหล็กกล้า และได้รับการตรวจสอบจากสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทย และสถาบันวิจัย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย นอกจากนี้บริษัทยังผลิตสินค้าอื่นๆ ที่ได้มาตรฐาน เพื่อตอบรับความต้องการของลูกค้า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงอาจกล่าวได้ว่าบริษัท MCC Steel Pipe จำกัด คือผู้นำทางเทคโนโลยีด้านอุตสาหกรรมท่อเหล็กกล้าที่มีความทันสมัยที่สุด และเรายังคงตั้งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพท่อเหล็กไทยให้เป็นที่ยอมรับในตลาดโลก